สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆก็บางคนก็เข้ามาดูคลิปนี้ก็อยากจะแบบหาข้อมูลนะครับ อยากเป็นแบบว่าสตรีมเมอร์นะครับผมเพื่อสร้างรายได้ให้กับตัวเองนะครับผมไม่ว่าจะสตรีมใน YouTube หรือ Facebook นะครับหรือแพลตฟอร์มอื่นๆก็ได้นะครับผมแต่ว่าเพื่อนๆไม่มีคอมพิวเตอร์ไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยนะครับแต่ไม่สำคัญครับเพื่อนๆแค่มีมือถือเครื่องเดียวก็สตรีมได้แล้วนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาแนะนำห้าแอปสตรีมในมือถือเครื่องเดียวนะครับผมไม่ต้องมีคอมไม่ต้องมีอุปกรณ์มากมายนะครับผมจะมีแอปอะไรกันบ้าง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมไปดูกันเลยแอปที่หนึ่งนะครับผมแนะนำเลย Omlet Arcade นะครับผมแอปที่เป็นรูปจอยสีส้มๆนะแอปแรกเลยนะแอปนี้นะ Omlet Arcade นะครับผมแอปนี้ใช้ง่ายแล้วก็ฟรีนะครับมีทั้ง iOS และ Android นะครับผมเข้าไปโหลดแล้วก็สมัครล็อกองล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับผมไปย้อนดูได้นะครับคลิปที่ผมสอนวิธีการสมัครนะแต่ว่ามันจะนานแล้วแหละแต่มันก็ยังไม่เปลี่ยนเยอะนะครับผมสมัครไอดง ไอ ดี ให้เรียบร้อยนะครับผมนะเข้ามาแล้วก็กดตรงรูปบวกตรงตรงกลางล่างนะครับผมนะถ้าเราจะสตรีมก็กดคำว่าสตรีมนะครับแล้วก็ล็อกอินถ้าจะสตรีมไปเพจเหมือนเหมือนเพจผมนี่ก็ล็อกอิน Facebook เรานะครับแล้วก็เลือกเพจที่เราสร้างไว้นะครับนะฮะแล้วก็กดถัดไปเลยนะครับผมแล้วก็ตั้งค่าสตรงสตรีมนะครับไอช่องข้างบนนี่ก็คือชื่อคลิปนะครับ Facebook มันจะเป็นชื่อคลิปแล้วก็ description ใช่ไหมอันนี้คือเป็นช่องข้างล่างคือ description นะครับผมนะแท็กเกมก็ข้างบนนี่เลยครับเราจะเล่นเกมอะไรเราก็แท็กไปนะครับผมคนดูจะได้เข้าถึงนะลองมาโลฟันเฟืองข้างล่างนี่ครับผมตั้งค่าเสียงนะครับลองไปปรับใช้กันดูนะครับลองไปเล่นๆกันดูนะครับผมอันนี้ก็แจ้งเตือนนะครับเวลาคนมาคอมเมนต์มันก็จะแจ้งเตือนเราขึ้นหน้าจอนะครับผมคุณภาพนี่ก็จะเป็นความละเอียดภาพนะครับผมแนะนำเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ก็พอแล้วนะครับผมเอออีกอย่างหนึ่งก็คือเน็ตที่เราจะสตรีมได้ต้องมีความเร็วอย่างน้อย ผมแนะนำเลยนะสัก สิบห้า หรือ ยี่สิบ เมกเอานาฬิกาปลุกผมแนะนำเลยนะครับสัก สิบห้า หรือ ยี่สิบ เมกนะอัพโหลดนะครับไม่ใช่ดาวน์โหลดนะครับเป็นเน็ตอัพโหลดนะครับอันนี้ก็เลือกความหน้าจอนะครับเราสตรีมแนวตั้งหรือแนวนอนก็ว่ากันไปนะครับนะลองไปเล่นๆกันดูนะครับลองไปเล่นๆกันดูนะครับผมไม่ยากครับใช้ง่ายๆครับผมไปแอปต่อไปผมแนะนำเลยนะครับแอปที่สองคือแอปนี้นะครับผม Streamlabs นะครับผมมันจะพัฒนามาจากโปรแกรม Streamlabs ในในคอมพิวเตอร์นะครับแต่อันนี้ว่าไม่ต้องใช้คอมนะครับมีทั้ง iOS และ Android เหมือนกันนะครับอันนี้เป็นสตรีมผ่านกล้องเนาะถ้าเราจะสตรีมผ่านในหน้าจอมือถือเราก็กดตรงนี้ครับแล้วก็กด Screen Record นะฮะแล้วก็ล็อกองล็อกอินยูทูบยูทูบเฟซบุ๊กเราก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็กด Start Stream เลยนะครับผมเวลาเรากด Start ก็กดตรงนี้นะครับกดค้างไว้นะครับแล้วก็ให้เลือกเป็น Streamlabs ติ๊ก Streamlabs แล้วก็กดเริ่มถ่ายทอดสดอะไรแบบนี้นะครับผมโอเคต่อไปแอปที่สามแนะนำเป็น Live Now นะครับแอปนี้เสียเงินนะครับผมแต่มันมีทดลองใช้อยู่นะใช้ง่ายเหมือนกันครับแอปนี้เข้ามาแล้วก็ล็อกอินเฟซหรือจะใส่แบบ ยู อาร์ แอล stream key ก็ได้นะครับ เหมือนเหมือนในโปรแกรม โอ บี เอส ในคอมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อันนี้ผมลองใช้ฟรีไปแล้วมันหมดเขตไปแล้วครับผมมันมันดีนะ ผมลองแล้วแอปนี้ดีอยู่ครับ แต่ว่ามันเสียเงินแค่นั้นเองนะ ผมก็เลยไม่ได้ใช้ <laughs> นะครับผมแต่ว่าคุณภาพดีนะครับนะ bitrate ดีนะครับ หกสิบ เฟรมเลยนะแอปเนี้ยเออ stream ไป TikTok ก็ได้ครับยูทง YouTube Twitch อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอ่าแอปต่อไป Twitch นะครับผม Twitch นี่ผมก็ไม่ได้ล็อกอินไว้นะครับผมนะแล้วก็สามารถ stream ได้เลยนะครับ กดตรงกล้องตรงนี้นะครับผมนะแล้วเริ่มถ่ายทอดสดอ่าอันนี้ผมก็ไม่ได้ใช้บ่อยนะครับ ไม่ได้แนะนำอะไรเยอะนะ ก็ลองไปเล่นๆกันดูนะครับ แนะนำแอปเฉยๆว่ามัน stream ได้เหมือนกันนะครับแอปนี้กี้ผมแนะนำกี่แอปแล้ว อีกแอปหนึ่งก็ Nimo เลยครับผมนะ nimotv นะครับ อันนี้ก็สามารถ stream ไป Nimo โดยตรงได้เลยนะครับผม แล้วก็หรือเราจะยิงไปแบบยิง YouTube อ่ายิงยิง stream ไป YouTube ด้วยก็ได้นะครับ ล็อกอง login ให้เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ต้องโหลด Nimo อะไรอีกแอปหนึ่งอะ Nimo Live อะไรสักอย่างนี่แหละ ผมเคยใช้มันก็อ่าก็ลองไปเล่นกันดูนะครับ มันต้องโหลดคู่กันนะ กับกับอันนี้ฮะอ่ามันต้องโหลดคู่กันกับอันนี้นะครับ Nimo แล้วก็ลองลองไปเล่นกันดูนะครับ ก็คล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆกันนะ stream ก็กดเลือกอะไรเงี้ย ถ้าเราติดตั้งแอปแล้วมันก็จะมีขึ้นมานะครับ Nimo อะไรเราก็เลือกไปเห็นไหม Twitch TikTok เราจะไลฟ์หน้าจอเราไปแอปไหนอะไรเงี้ยมันก็จะมีแบบนี้นะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับผมห้าแอปสำหรับที่ผมลองใช้มาแล้วหลักๆ ผมแนะนำเลยนะครับ Omlet Arcade นี่ฟรีแล้วก็ใช้ง่ายนะครับ ภาพก็ใช้ได้ครับผมเสถียรนะครับ มีคอมเมนต์ให้อ่านมีกราฟิกเวลาคนส่งดงส่งดาวอะไรอย่างนี้นะฮะแต่อันนี้ก็ดีนะครับ แต่ว่ามันใช้ยากนิดนึงนะครับ แต่ก็ต้องลองไปเรียนรู้กันเอานะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เนาะมาแนะนำแอปสำหรับใครที่อยากเริ่ม stream แต่ว่ายังไม่มีคอมพิวเตอร์ยังไม่มีอุปกรณ์อะไรนะครับผมมีมือถือเครื่องเดียวก็ stream ได้แล้วนะครับผมแต่ผมแนะนำนะครับเป็นมือถือที่แบบถ้าเป็น iPhone ก็สัก iPhone X iPhone X ขึ้นไปนะครับ iPhone แปด Plus อะไรอย่างเงี้ยนะครับ iPhone เจ็ด ก็ได้อยู่นะครับ เพราะว่ามันต้องใช้พลังประมวลผลเยอะนะครับ ทั้ง stream หน้าจอไปด้วยเล่นเกมไปด้วยมันจะใช้พลังงานเยอะเครื่องมันจะร้อนนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆหน่อยก็มันก็ ซี พี ยู มันแรงอะเนาะมันก็จะมันมันไม่กระตุกอะแต่ถ้าเครื่องมันเครื่องเราไม่ไหวมันจะทั้งกระตุกภาพ stream ก็กระตุกนะครับโทรศัพท์เราต้องแรงนิดนึงนะครับผมแล้วก็เน็ตเราก็ต้องแรงนิดนึงนะครับ แนะนำเป็น Wi-Fi ด้วยนะ ทางฝั่ง Android ผมแนะนำเป็น Snap เจ็ด เจ็ด หก ห้า เจ็ด อะไรขึ้นไปนะครับ ถ้าเป็น Snap แปด ขึ้นไปก็จะดีนะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับผมสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผมนะ ผมพูดอะไรตกหล่นไปก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผม โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ